สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศและกำหนดให้เป็นวันชาติ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ ในหลวงและราชินี พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ได้เสด็จพระราชดำเนิน จุดเทียนมหามงคลน้อมรำลึก ในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 และนอกจากนี้เดอะการ์เดียนยังได้พูดถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า และนอกจากนี้ผู้สนับสนุนชาวไทยหลายพันคน ได้สวมเสื้อเหลืองมาแสดงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ไทย ท่ามกลางการประท้วงที่ร้อนระอุ เพื่อต่อต้านสถาบันกษัตริย์ พิธีวันคล้ายวันเกิดให้กับบิดาผู้ล่วงลับของพระมหาวชิราลงกรณ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ล่าสุดในการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ ในช่วงเวลาแห่งการท้าทายต่อสถาบันกษัตริย์ จากผู้ประท้วงที่นำโดยกลุ่มนักศึกษา และนอกจากนี้การปรากฏตัวของกษัตริย์ไทยนั้น พร้อมด้วยพระมเหสีถึงสองพระองค์ ในเวลาพร้อมกันของพระองค์นั้นทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากในหมู่ประชาชน เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อน ในรอบระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ราชินีสุทธิดา ทรงโบกพระหัตถ์ขณะเสด็จถึงสนามหลวง โดยมีผู้ที่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์ ชูธงชาติไทย และธงสีเหลือง เพื่อต้อนรับพวกเขา พร้อมทั้งส่งเสียงเชียร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ โดยพระมหาวชิราลงกรณได้นำฝูงชนในการไว้อาลัย ใต้แสงเทียนต่อบิดาผู้ล่วงลับของพระองค์ ซึ่งมีรูปภาพขนาดยักษ์ อยู่ที่กลางเวที ซึ่งตั้งอยู่นอกพระราชวังอันหรูหรา ถึงแม้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 จะสิ้นพระชนม์ไปเมื่อ 4 ปีก่อน แต่วันเกิดของพระองค์ก็ยังคงอยู่ในปฏิทิน ซึ่งวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์มาเป็นเวลาถึง 70 ปี โดยได้รับชื่อเสียงทางการทำงานที่ไม่เห็นแก่ตัวของพระองค์ และการรับใช้ประเทศชาติของพระองค์นั้น ก็มีภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยมีภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์ และสื่อของรัฐบาลไทยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้รับความเคารพอย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นสถานะที่ได้รับจากการสนับสนุนของกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่เข้มงวด ซึ่งสามารถทำให้มีโทษจำคุกถึง 15 ปีสำหรับการแสดงความคิดเห็น หรือการกระทำใดๆ ที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทสถาบันกษัตริย์ นับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สิ้นพระชนม์ในปี 2559 และการเข้าสู่ตำแหน่งของพระมหาวชิราลงกรณ์นั้น สถานะของสถาบันกษัตริย์ก็ตกอยู่ภายใต้การคุกคาม และมีความขัดแย้งเพิ่มขึ้น ในเดือนสิงหาคมปีนี้ นักศึกษาที่สนับสนุนประชาธิปไตย ได้ทำลายข้อห้ามในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ มีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์มากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ยังได้มีประกาศข้อเรียกร้อง 10 ประเด็น ในการปฏิรูปอย่างครอบคลุม เพื่อทำให้สถาบันกษัตริย์ที่มีอำนาจและร่ำรวยนั้น มีความโปร่งใสและรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น โดยมีการเรียกร้องควบคู่ไปกับการเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และให้นายประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนั้นลาออก และในการตอบสนองที่ชัดเจนของพระมหาวชิราลงกรณ์ที่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นจุดรวมตัวของคนไทยอนุรักษ์นิยมหลายพันคนที่โกรธแค้นต่อความท้าทายต่อบรรทัดฐานดั้งเดิม และมุ่งมั่นที่จะปกป้องสถาบันกษัตริย์ ตรงกันข้ามกับท่าทีที่เข้มงวดของพระมหาวชิราลงกรณ์ และในตอนนี้พระมหา เหมือนพวกเขาจะบอกใบ้ว่ามีการประนีประนอมกับผู้ที่เรียกร้องในการปฏิรูป และมีความสามัคคีกันภายในราชสำนัก โดยพระมเหสีทั้งสองนั้นดูเหมือนจะรักและสามัคคีกันดี โดยที่ก่อนหน้านี้นั้นได้มีข่าวรั่วไหลออกมาว่า มีแผนที่จะกำจัดเจ้าคุณพระสินีนาถโดยกลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาและกลุ่มคนเหล่านี้นั้นก็ไม่ค่อยพอใจเจ้าคุณพระสินีนาถสักเท่าไหร่ โดยเมื่อวานนี้สื่อและประชาชนหลายฝ่ายได้มีการสังเกตการณ์และมีฉากฉากหนึ่งที่ดูเหมือนว่าน่าจะประทับใจและได้ใจประชาชนเป็นอย่างมาก โดยเจ้าคุณพระสินีนาถนั้นได้วิ่งลงมาจากรถและรับของจากประชาชน แล้วนำส่งถึงมือราชินีสุธิดา โดยราชินีสุธิดานั้นได้ทรงยกมือไหว้ขอ ขอบคุณเจ้าคุณพระสินีนาถที่อุตส่าห์วิ่งลงไปรับของให้ และจากภาพนี้เองประชาชนหลายฝ่ายก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากว่านี่คือการ PR และไม่ได้เป็นการกระทำที่มาจากใจ แต่ก็มีประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ชื่นชมยินดีและเพิ่มเครดิตให้กับเจ้าคุณพระสินีนาฏมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นทั้งอ่อนหวานอ่อนโยนกับทุกคนทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างเทใจให้กับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โดยนอกจากนี้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้จับสังเกตเห็นได้ว่าสายตาของพระมหาวชิราลงกรณ์นั้นทรงเป็นห่วงเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นอย่างมาก เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเป็นที่รักของพระมหาวชิราลงกรณ์ และเธอนั้นได้กลับคืนสู่ความสง่างามอีกครั้งอย่างโดยไม่คาดฝัน เจ้าคุณพระสินีนาฏยังดูเด็กและอ่อนเยาว์เธอมีความเป็นมิตรกับทุกคน โดยที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงเธอได้โดยง่ายดายเธอมีรอยยิ้มที่สดใสและสดชื่นพร้อมที่จะโพสท่าเคียงข้างประชาชนที่สนับสนุนเธอและเธอนั้นก็มีท่าทีที่ยินดีและก็ไม่ลังเลที่จะคุกเข่าลงเพื่อจับมือกับเหล่าบรรดาประชาชนที่สนับสนุนเธอซึ่งบุคลิกที่ดีของเธอเช่นนี้เองจึงทำให้ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ รักและนิยมชมชอบเธอ และนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏยังมีบทบาทและได้รับหน้าที่ที่สำคัญในการช่วยเหลือและปฏิบัติงาน ให้กับพระมหาวชิรา และราชสำนักในหลายๆ ด้านอีกด้วย และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้นำการประท้วงเกือบทั้งหมดถูกตั้งข้อหาหมิ่นประมาทราชวงศ์ภายใต้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดยที่กฎหมายดังกล่าวได้ถูกระงับใช้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่พระมหาวชิราลงกรณ์ได้บอกกับรัฐบาลว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ใช้ แต่ตอนนี้กฎหมายมาตรา 112 นั้นได้ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง โดยผู้ประท้วงได้เปิดเผยว่าพระมหาวชิราลงกรณ์นั้นได้เข้าควบคุมหน่วยทหาร2หน่วยโดยตรงและทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ พระมหาวชิราลงกรณ์ถูกกล่าวขานว่า เป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดพระองค์หนึ่งของโลก และความเป็นจริงความมั่งคั่งของสถาบันกษัตริย์ของไทยนั้นยังได้รับความสนใจใน